แม่นแม่น เออ เว้าให้เล่าฟังว่า เว้าให้เล่าฟังว่าแต่เขาเว้าแต่กี้น่ะแต่บ่ทันได้เอาต้นไม้ออก เลาว่าสิเอาสองหมื่น
ตอนนี้เราตอนเสร็จธุระเสร็จอะไร
อีหล่ามาแล้วพี่น้อง แม่นแม่น แต่มีต้นไม้แต่กี้ล่ะ
บ่ทันลงมาดอกฮ้อนปานนี้
เออเออเออพ่อลุงเว้ากับเลาใหม่ เขาเว้า แม่นเขาเว้ากับพ่อใหญ่สุดิตแต่กี้คือบ่ทันได้เอาต้นไม้ออกว่าจั่งซี้ เราเราเอาสองหมื่นเดี๋ยวนี้มันเออเออเออเอาให้ อีหล่ามาแล้วพี่น้อง เพราะว่าวันนี้มีถ่ายสตอรี่อิหยังกับพ่อเพิ่นติ
บ่ซ้อม ซ้อม
หลังเวที ซ้อมอิหยัง
ซ้อมการแสดงอยู่นี่แหล้ว
อีพ่อโจบอสโจก็มาแล้วพี่น้องเพิ่นมาฮอดแตะโดดแล้ว บ่ทันได้ลงรถมันฮ้อน
อยู่ผงซักผ้า
ก็มีแหละลูกพี่
ยืม แต่ค่าอยู่ไกลไป
อิหยัง
ยืมผงซักผ้าพะนะวะ กะคุ
เปิด
ยุควนมันฟังคุณบ่ผู้ดำไหม
ผู้ดับอยู่ฝั่งนี้เด้อล่ะ เปิดเปิด
เอาไทยจักบาทนะ ลงสิลงอันนี้
ไอ้ไสอีหล่าบ่ทันลงรถอยู่นี่แหม
เออก็ถ่ายรถนี่ล่ะ
อือ
คนดังถ่ายจังได๋ก็ได้เบิด
ดังท้ายแต่รถก็พอติ
เออ คนดังถ่ายแต่รถก็คนเบิ่งแสนพุ่นตั่วพี่น้อง
โอ้
เอาอีหลีแหล้วพี่น้องเบิ่งให้แหน่เด้อถ่ายแต่รถสุดตา
โอ้ บักโมบักแตงก็ ยังแต่บ่ทันได้จวดจ้าดฟาดบึ้มเอามาลดเถาะเอามาลดเถาะ ยกขึ้นมาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปอาบน้ำ เปิดออกดึงออกไปดึงออกไปแม่งับไม่ยังดึงออกไปเลยเปิดออกไปเลย
พอแล้วพอแล้วปิดมา
คือบ่ของใหม่ให้มันโลด
ปิดมา ปิดปิด บ่อันนี้ล่ะเอาไปโลด ไปซักซื่อๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวอยู่นี่
ยังเขียนน้ำมัน
น้ำยาหอมจะตาย
เทใส่อันนั้นเทใส่อันขวดเปิดดีในขวดมันก็บ่บอกกันแบ่งเฮาหาเฮาไปเลย
ข้าว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
หาเฮาไปอาบเดี๋ยวนี้
เออไปอาบก็เอาอันใหม่
ทีม บ้านฮักเพิ่นมาฮอดแล้วพี่น้อง เอามาฮอดกับ
ซักแล้วก็แม่แม่เอาผ้าไปอาบน้ำมาแล้วไปซัก
พ่ออาชิตะที่จอดอยู่ทางพุ่น ยังหันลงรถง่ายดอกมันนั่น
มันร้อน
ร้อน
อากาศมันร้อน
นี่คือสิแม่นหลุมหมาก่นเนาะ นี่ไหม หลุมอ่างทางอยู่นี่ซั้นเนาะ
เอาเม็ดลูกมันนี่เด้อเด้อข้าวเดียวเดียว
สวัสดีครับสวัสดีครับ ทีมงานเพิ่นมาฮอดแล้วพี่น้อง <coughs> เพิ่นคือมีการเคลื่อนไหวไปไสมาไสเราคือบ่ทันได้เคลื่อนไหวไปไสอยู่เฒ่าเราคืออยู่กับหม้องกับที่อยู่
ผู้ใด เราสิไปไส เราจะไปไหนได้
อืม เพราะว่าที่เราสิงสถิตอยู่ ณ สถานที่แห่งนี้
เออ
โอ้มื้อนี้แม่น้อยมาฮอดแต่วันว่ะ วานบ่ได้มานำหมู่หวัดดีครับ พ่อชิตะ มาฮอดมาถึงแล้ว
โอ้ยสวัสดีค่ะสส
บู๊ย
คือวีรบุรุษนาแก
เออ งานนี้ว่าติ เบิ่งหุ่นเขาเป็นตาย้านเด้พี่น้องทำท่าไปขู่เขา
ผู้ใดเป็นคู่ข่อยอยู่สี่
<laughs>
อิหยังล่ะ
ฮะ
มาไล่เถอะเว้ย
พวงมาลัยแล้วหนักๆแล้วข้อย
ไล่พอยุดหนักๆพะนะ โห
ไผเสียเด้ออีพ่อเอ้ย
แล้วว่าเห็นตั้งแต่
โจรก็บ่ติงเห็นแต่ลูกสาว
เห็นแต่พอยุดแบกมาไล่ลงมาเวทีให้ลูกสาว
อ่าสวัสดีครับ มีบ่มื้อนี้มีอั่นไฟไฟบ่
ผมกำลังมาแต่บ้าน
อ๋อไกลจากนี่บ่
ไก่ เอาไก่มาเฮ็ดอยู่หลังเวที
เฮ็ดจั่งใดย่างติ
ย่างกีฬา
สิย่างนำเอามาเดียวว่าสินึ่งไต้น้ำบ่
เออ
โอ้อาจัดไป
เพราะว่า
จอดนี่เลยเฒ่าจอดนี่เลย
บ้านพี่ไส้ก็อยู่นี่แหละนี่
หันก้นหันก้น โอ้ยมันจอดนั่นเด้มันจอดนั่น เออจอดคู่นั่นเลยนั่น โอ้พระเอกข่อยมาแล้วเว้ย
พระเอก
พระเอกมาแล้ว จอดจอดบอกจอดเลย
ถามข่าวถามข่าวถามข่าวก่อน ไปเที่ยวสุพรรณมาได้ แต่ป้าสลิด
เชียงใหม่มันเป็นเรื่องเชียงนี่ก็จะไปได้
โอ้ไปเที่ยวสุพรรณมาหนา
หลบหน่อยพระเอกมา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มันพาแลนดับเกม
หลบหน่อยพระเอกค่อยมา
จำมาเลย
เอาตัวก็ไปเกียร์ไกลไปเดี๋ยว
สองร้อยพุ่นน่ะ สั่งมาจะสองร้อยพุ่นน่ะ
แบตก็เปลี่ยนใหม่เนี่ย
โอ้
ป๊าดฮ้อนฮ้อนฮ้อน
บ่เปลี่ยนใหม่มันสิมาเลย
โอ้บ่ธรรมดาตัวนี้
ตลอดเพชรบันแพงครับป้าผมหมดมาแล้วครับนี่
ร้อนร้อน
นี่คือหยังนี่
อุ้ย
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม มื้อนี้ตัวนี้
สวัสดีครับ
อันนี้คือหยังนี่
มื้อนี้แหละเนาะ
มาฮอดแล้ว
น้ำไว้จะเติม
เฮ้ยอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
วายผม
บ่จะ
ผมมียางเลย
ว่าจะสิเปิดหม้อน้ำมา ว่าจะสิเปิดหม้อน้ำเว้ยโอ้ย
สวัสดีครับ
โอ้ยอย่างนี้อย่างอย่างเดียวมันพุ่ง
โอ้แลนดีครับ แลนดีบ่มีไปกิน
เอา เขาเจ้าอยู่บ้านเหมาเขาไปไปไปหาปลาไหม รุ่นนี้ล่ะทำมีเฮ็ด อ่าคัน ไทบ้านไทบ้านเชิญชวนกันเนาะเขาได้ยินเอาหูหน่อยยัง
เออ
แม่นบ่ท่านบ่
ฟังมา รถบ้านเขาก็ได้เนาะป้าแล่นหน่อย โอ้คือบ่ไปหารถอบตอีสานกันนะ
นี่ที่เดี๋ยวคือเห็นมันฝากแกมันนำรถทั่ว
ไปฮอดใจว่าซั่น ผู้อื่นก็ขับบ่ขับบ่คล่องอะนะ
วันที่จะได้ว่ารถเขา กันสิฝากมือ
ไม่ตีรุ่นนี้แหละครับ
เออมือแรงตอนแล้ว
สากลนี่แหละ
ปกติตัวนี้แข็งได้เล็ก
คุณแม่เอาชนไกลไหมครับ ไปไหมจังหวัดกาญจนบุรี รถไฟครับดาวเดียวก็มันเจ็ดร้อยกว่าโล
ไอ้ไอ้มาบอกกูมันฟังดู ไปคุมทุกท่าน เป็นยังไง ที่สุพรรณเป็นไงทั้งคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาวิธีให้มันฝากกุญแจมาก่อน
กาแฟดำ กินเลยจวดเลย ฮ้อนฮ้อนฮ้อนเอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง